สวัสดีครับ พบกับวิเคราะห์กราฟหุ้นวันละ ห้า ตัวและสแกนหุ้นเด็ด อี พี ที่ หกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับเรามาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกผมจะพูดถึงหุ้นธานินะครับ หรือว่าตัวราชธานีลิสซิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ได้เคยพูดไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตตัวธานิกันนะครับ ในวันนี้เนาะก็เป็นวันที่นะครับ ต้องบอกก่อนวันนี้คือภาพรวมของตลาดก็คือตลาดขึ้นนะครับ ตลาดขึ้น ตลาดขึ้นได้ดีเลยนะครับ ก็หุ้นหลายๆตัวโดยส่วนใหญ่ของตลาดวันนี้ก็ขึ้นเกือบหมดนะฮะ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ ก็มาดูตัวธานีเนาะ ธานีก็ถ้าดูจากอ่า สองสามวันล่าสุดนะครับ ก็เป็นการกลับตัวขึ้นมาแล้วนะฮะ สำหรับธานีกลับตัวขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราตีเส้นดูนะครับ เราจะเห็นว่า ถ้าผมตีเส้นดูนะครับ จะเห็นว่า ลักษณะนะ ลักษณะเหมือน อ่า เขาสามารถทะลุแนวเส้น downtrend เส้นแบบนี้ได้หมดแล้วนะครับ ก็อยู่เหนือเส้น downtrend เส้นสีเหลืองได้แล้วนะครับ ดังนั้นนะฮะ ดังนั้น แนวโน้มของตัวธานีนะลิสซิ่งนะฮะ แนวโน้มของตัวธานีลิสซิ่งน่าสนใจตรงที่ว่าเขานะฮะจะขึ้นต่อนะครับ เขาจะกลับแนวโน้มนะครับ จากที่เขาเคยลงนะครับ เป็นขึ้นเนาะ นะครับ เขาจะกลับจากที่เคยปรับตัวลงนะ แล้วก็กลับมาขึ้นนะฮะ ดังนั้นคนที่มีของนะครับ คนที่มีของในตัวราชธานีหรือธานีตอนนี้นะฮะ ให้ถือต่อเลยนะครับ ถือต่อ ถือต่อไปลุ้นแนวต้านบริเวณ สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ ถือไปลุ้นบริเวณแนวต้านที่ สี่จุดสี่ศูนย์ ก่อนนะครับ บริเวณนี้นะครับ สี่จุดสี่ศูนย์ แล้วก็น่าจะนะครับ น่าจะขึ้นไปทดสอบที่ไฮเดิมได้นะ สี่จุดเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดผ่าน สี่จุดสี่ แล้วนะฮะ สำหรับคนที่ไม่มีของอยากจะเข้าซื้อในตอนนี้นะฮะ จะให้แนวรับไว้ที่ สี่จุดสองศูนย์ นะครับ แถวๆ สี่จุดสองศูนย์ แถวนี้นะครับ เอา สี่จุดสองสี่ ก็ได้นะฮะ สี่จุดสองสี่ อย่าง อย่างถ้าเกิดว่าย่อลงมาต่ำกว่า สี่จุดสองสี่ ก็คงไม่ต่ำกว่า สี่จุดสอง นะฮะ สำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นๆนะฮะ แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ปิดที่ สี่จุดสองหก เนาะ ผมก็ให้แนวไว้แถว สี่จุดสองสี่ กับ สี่จุดสองศูนย์ นะครับ ช่วง ช่วงที่เก็บเนาะ ช่วงที่เก็บใช้ สี่จุดสองสี่ สี่จุดสองสี่ ถึง สี่จุดสองศูนย์ นะครับ เป็น เป็นจุดเก็บหุ้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีของนะฮะ แล้วก็ถือไปรุ่น สี่จุดสี่ ถ้าผ่านก็ไป สี่จุดเจ็ด นะฮะ อันนี้เป็นตัวธานิเนาะ ก็รวมๆก็ถือว่าอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะฮะ รวมๆแล้วถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าคิดจะเล่นหุ้นตัวนี้นะฮะ นี่นะครับก็อาจจะ เป็นเทรนขาขึ้นที่มีกรอบการวิ่งที่ แปลกประหลาดนิดนึงนะฮะก็ถือว่า สามารถถือเล่นได้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้แย่อะไรนะครับถ้าพูดถึงว่า ถ้าคนที่ ไม่ได้รีบนะครับก็ ถือต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะ ขึ้นต่อไปนะครับขึ้นต่อไป ในอนาคตนะครับที่ ราคาแบบสูงๆเลยแบบอย่างเช่นห้าบาทห้าสิบอะไรเงี้ยผมว่าอนาคตมีโอกาสไปถึงอยู่แล้วนะครับทาทานี้ หุ้นตัวนี้ ก็ลองดูแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ เป็นสายเก็งกำไรก็อาจจะไม่คาดหวังขนาดนั้นก็อาจจะแบบหาเล่นในกรอบแนวรับแนวต้านเนาะแต่ถ้าคนไหนที่แบบ หวังไกลๆหวังกินคำโตก็ถือไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทรงตอนนี้ยังดีนะฮะยังเป็นการกลับเป็นขาขึ้นไปอยู่นะฮะรวมๆก็เป็นขาขึ้นนะครับก็โอเค ไม่น่ากังวลนะครับ ขอแค่ ทนถือให้ได้แล้วกันนะฮะ ไม่ใช่แบบว่ามีการปรับตัวแล้วถอยมาหน่อยนึงแล้วกลัวว่ากำไรจะหดก็รีบชิงขายพอชิงขายเสร็จ ก็เด้งขึ้นต่ออะไรเงี้ยก็จะ เป็นแบบนี้นะครับถ้าเราไม่มี การ เรียกว่าอะไรถ้าเราไม่มีการวางแผนหรือไม่มีการวิเคราะห์กราฟให้ดีนะครับ เราก็อาจจะแบบ ขายหมูนะครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะสำหรับคนที่เล่นใจร้อนนะครับจะเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะฮะ อ่ะยังไงก็ลองดูเนาะสำหรับตัวธานินะครับหรือว่า ราชธานีลิสซิ่งนะฮะ อ่ะเรามาดูตัวที่สองนะครับตัวที่สองมาดูหุ้นเก็งกำไรตัวที่สองนะฮะ มาดู STARK นะครับ วันนี้นะครับวันนี้เป็นวัน แรกเลยนะครับที่ STARK ปิดแท่งเขียวนะฮะ เป็นวันแรกที่ STARK ปิดแท่งเขียว เป็นสัญญาณที่ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ ค่อนไปทางดีนะก็ไม่ถึงกับว่าดีแบบ ชัวร์ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันเพิ่งเป็นแท่งแรกแต่ว่าโดยปกติแล้วถ้า เพิ่งจะเป็นแท่งเขียวแท่งแรกอะมันมีลุ้นที่จะไปต่ออยู่แล้วนะครับแล้วผมลองตีเส้นนี้ดูนะฮะ นี่ครับเพราะว่าก็จะเห็นประมาณว่า เขาเลือกทางไปทางขึ้นนะครับ STARK นะครับตอนนี้ เลือกทางไปทางขึ้นเพราะว่าวันนี้เขาปิด high ของวันเนาะ แต่แต่ความแข็งแกร่งยังไม่ได้แบบแข็งแกร่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงต้องลุ้นต่อนะครับแต่ว่าเอียงเอียงไปทางขึ้นอยู่แล้วครับตอนนี้ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นเก็งกำไรที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ STARK ถ้าใครเข้าในช่วง นี้นะครับช่วงแถวๆราคา สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดห้า นะครับถ้าใครช่วงถ้าใครเข้าซื้อช่วง สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดห้า ได้ถือว่า สามารถถือรอถือต่อไปได้เลยนะครับผมว่ามีโอกาสที่จะ ได้เก็งกำไรในกรอบนี้นะครับ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปด นะครับ STARK นะครับให้เก็งกำไรในกรอบ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปด นะครับเป็นกรอบแรกที่ใช้เก็งกำไรเนาะ ส่วนถ้าผ่าน สี่จุดแปด อันนั้นจะไปต่ออีกเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ ช่วงระยะ กรอบแรกเราจะเอาที่ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปด เป็นกรอบเก็งกำไรนะครับ สำหรับตัว STARK ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับคนไม่มีของก็ช่วงนี้แหละครับใกล้ๆ สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดห้า นี้ก็ขึ้นรถซื้อได้เลยนะฮะถ้าคนไม่มีของเนาะแล้วก็ชอบเล่นหุ้น ซิ่งหุ้นแนวรับความเสี่ยงสูงได้ก็ จัดได้ครับไม่ไม่มีอะไรที่ต้องคิดมากเลยนะฮะ ส่วนคนที่มีของอยู่แล้วก็ถือต่อครับเดี๋ยวได้ลุ้นครับเดี๋ยวได้ลุ้นข้างบน สี่จุดแปด นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ STARK มาอัปเดต ให้ฟังเลยนะครับ อ่ะไปดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป มาดูหุ้น TRUBB นะครับเป็นบริษัทไทยรับเบอร์เนาะ หุ้นตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะ เรียกว่าเป็นหุ้น เก็งกำไรหรือว่าหุ้นซิ่งตัวหนึ่งนะครับ ถ้านะครับถ้าในช่วงที่ไม่ค่อยมี วอลุ่มหรือว่าไม่ค่อยมีคนเล่นมากนะครับก็จะ ออกทาง อินดี้นะนิ่งๆบ้างบางวันก็ขึ้นบางวันก็ลงแต่ว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มมีวอลุ่มนะครับหุ้นจะ ไปได้แรงนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่า จับตานะครับตอนนี้ วันล่าสุดนะครับวันล่าสุดวันล่าสุดเขาปิดเล็กๆนะครับปิดแท่งเขียวเล็กๆก็คือยังยกโลได้นะยกโลจากวันก่อนหน้าได้เนาะ แต่ถ้าเรา ซูมดูนะฮะเราซูมดูแล้วเราตีเส้นแบบ อมองเป็น ตัว downtrend มันทะลุแล้วนะครับวันนี้คือปิดยืนเส้นสีเหลืองได้นะฮะ แบบนี้ผมก็จะมองว่ามันเป็นทิศทางไปต่อนะครับไปเข้าไปเข้าบนต่อนะครับก็คือขึ้นต่อนั่นแหละครับแต่ว่ายังไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครับต้องลุ้นต่อ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็เห็นทิศทางว่ามัน มันเลือกไปทางขึ้นแล้วนะครับ เห็นทิศทางว่ามันเลือกไปทางขึ้นแล้วแบบนี้เราก็ สามารถที่จะเข้าไปเก็บสะสมหรือเก็งกำไรได้นะฮะ ผมมองว่า กรอบนี้นะครับกรอบนี้เป็นกรอบที่น่าเก็บนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ครับ กรอบ หนึ่งจุดแปด ถึงนะครับถึงราคาปัจจุบันถึงราคาไฮของวันนี้นะครับก็คือ หนึ่งจุด เก้าห้า นะครับ หนึ่งจุดแปดห้า ถึง หนึ่งจุดเก้าห้า เป็นกรอบที่ใช้ซื้อหุ้นในช่วงนี้นะครับ แล้ว นะครับแล้วก็ถือไปลุ้นบริเวณ สองจุด หนึ่งแปด นะครับ ถือไปลุ้นบริเวณ สองจุด หนึ่งแปด เลยนะครับ การเก็งกำไรรอบนี้นะครับ ถ้าคนไม่มีของเนาะให้เข้าเก็บบริเวณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดห้า ถึง หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ แล้วก็ถือไปลุ้น เก็งกำไรในกรอบ สองจุดหนึ่งแปด นะครับ สำหรับตัว TRUBB นะครับ คนที่มีของอยู่แล้วถือต่อเลยนะครับไม่ต้องกังวลถือลุ้นต่อเลยนะครับเพราะเราจะเก็งกำไรตัวนี้อยู่แล้วนะฮะ เป็นหุ้นเป็นหุ้นเก็งกำไรอยู่แล้วนะครับทรงกำลัง กำลังมานะครับพูดง่ายๆทรงกำลังมาแล้วก็ กำลังจะกลับขึ้นต่อนะครับ อันนี้ก็ลองดูเนาะสำหรับคนที่ชอบสายซิ่งเป็นหุ้นสายเก็งกำไรอยู่แล้วนะครับก็เอาไปพิจารณาอีกตัวหนึ่งนะครับ นะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ เราไปดู ตัวต่อไปกันเลยนะครับเนาะอ่าตัวต่อไปมาดูหุ้น หุ้น MITSIB นะครับหุ้น MITSIB หุ้น MITSIB ลิสซิ่งนะครับตัวนี้คือยังไม่เคย วิเคราะห์นะครับยังไม่เคยวิเคราะห์แต่ว่าที่ผมเอามาให้ดูเพราะว่า ผมดูจาก กราฟนะครับผมดูจากกราฟแล้วนะครับช่วงข้างล่างนี้นะครับเป็นช่วงที่เขา sideway นะครับช่วงข้างล่างเป็นช่วงที่เขา sideway นะฮะ เป็นช่วงที่เขา sideway ในกรอบประมาณนี้นะครับกรอบประมาณนี้ นี่นะครับ คือผมมองว่าอย่างนี้ ผมมองว่า วันนี้มันเป็นวันที่หุ้น MITSIB นะครับขึ้นเยอะนะครับขึ้นเยอะแล้วก็ปิดได้ดีนะครับ แล้วถ้าเราตีเส้นแบบนี้นะครับมันจะเห็นชัดว่า ถ้าเราตีเส้นลักษณะแบบนี้นะครับจะเห็นชัดว่าเขานะครับทะลุเส้น เส้นเลือกทางนะครับเส้นเลือกทาง เขาทะลุเส้นเลือกทางนะครับไปด้านบนนะฮะนั่นหมายความว่าเขาเลือกทางขึ้นนะครับและอีกอย่างในหุ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ โอกาสที่นะครับโอกาสที่จะเป็นหุ้นปั่นหรือว่าหุ้นระเบิดนะครับ มีค่อนข้างสูงนะครับแบบว่าจุดพลุยิงขึ้นข้างบนเลยมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับหุ้น MITSIB นะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ รายใหญ่ขึ้นอยู่ที่เจ้าที่เขาจะพาลากไปหรือเปล่านะฮะ ดังนั้นหุ้นตัวนี้ก็เอาไว้พิจารณาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่รับความเสี่ยงสูงได้นะเป็นสายซิ่งสายเก็งกำไรนะฮะ ก็ ผมก็เลยฝากเอาไว้ไปพิจารณากันนะฮะเผื่อจะชอบนะฮะแนวนี้ ถ้าใครชอบก็ ดูนะฮะดูบริเวณ ราคาแถวๆนี้นะครับ ราคาแถวๆอ่า หนึ่งจุดนะครับ หนึ่งจุด ศูนย์แปด นะครับ ให้ดูช่วง หนึ่งจุดศูนย์แปด กับช่วง หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับให้ดูตรงนี้นะครับถ้าใครสนใจนะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับเป็นช่วง ขึ้นรถนะครับช่วงที่จะใช้ซื้อนะครับ แล้วก็เราก็ไปถือ เอออ่าขออภัยนะครับแล้วเราก็ถือไปลุ้นบริเวณหนึ่งจุดแถวๆนี้ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถือไปลุ้นเก็งกำไรในกรอบ หนึ่งจุดสอง นะครับแต่ว่าถ้าผม เดาไม่ผิดนะ ถ้าผมคาดการณ์หรือว่าเดาไม่ผิดถ้าเกิดว่าไปจนถึง หนึ่งจุดสอง แล้วทะลุได้นะมันจะเป็นไปตามที่ผมคาดว่า จะระเบิดต่อนะครับ ระเบิดต่อมีความแรงแบบ ขึ้นไปข้างบนได้เลยไปที่สองบาทได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้คือที่ผมคาดการณ์หรือเดาไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ฟันธงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่า ลองดูแล้วกันนะครับลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันอันนี้ก็มาวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวนะครับให้ให้ดูเนาะ สำหรับตัว MITSIB นะครับ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงไม่รับความเสี่ยงสูงไม่ได้มากก็ผ่านนะครับหุ้นตัวนี้ไม่ต้องนำไป พิจารณาหรือนำไปวิเคราะห์อะไรนะ นี่สำหรับคนที่รับความเสี่ยงสูงได้นะครับชอบเล่นหุ้นสไตล์ซิ่งสไตล์ ปั่นสไตล์เก็งกำไรนะครับ ก็ลองดูเนาะ โอเคครับไปดูตัวถัดไปนะครับตัวสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ มาดูตัว TTCL นะครับตัวนี้นี่ผมพูดมีคนถามไว้ในไลฟ์วันก่อนนะครับวันวันก่อนนะครับมีคนถามแล้วนะครับในตัวนี้ว่าจะไปต่อหรืออะไรยังไงนะวันนี้ก็ถือว่า หุ้น TTCL นะครับยกโลได้นะครับก็ขึ้นต่อนะครับ ยกโลได้ขึ้นต่อมันมี แก็บช่วงนี้นะครับก็ ผมมองว่าอย่างนี้ผมมองว่าถ้า ขึ้นต่อนะครับก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสไปทางขึ้นต่อมากกว่านะครับที่จะเลือกทางลงนะ ผมจะมองว่าแนวนี้นะแนวหกบาทนะครับประมาณ หกบาทนะครับที่เขาจะกำลังเดินทางขึ้นไปหาตอนนี้นะครับผมมองว่าที่หกบาท ดังนั้นนะครับคนที่ มีของนะครับถือต่อแต่คนที่จะเข้าซื้อใหม่นะครับให้ดู แนวรับบริเวณ ห้าจุดห้า นะครับให้ดูแนวรับบริเวณ ห้าจุดห้า ถึงนะครับ อ่าแนวรับให้มองบริเวณ ห้าจุดห้า แต่ว่าถ้าแนวเก็บเนี่ยให้ดูบริเวณ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเจ็ด นะครับเป็นแนวเก็บนะครับใช้ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเจ็ด เป็นแนวเก็บของนะครับขึ้นรถ แล้วไปเก็งกำไรในใน แนวด้านด้านบนที่หกบาทนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับตัว TTCL นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นซิ่งตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วงก่อนหน้า เกิดการ เทเกิดการทุบมาก่อนหน้าแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะตั้งหลักได้ตอนนี้นะครับเราก็จะเก็งกำไรในกรอบนี้นะครับกรอบ ห้าจุดห้า ถึง หก บาทนะครับ อันนี้ก็ลองดูเนาะสายซิ่งไม่ควรพลาดนะครับ ประมาณนี้วันนี้ผมจะ ไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับก็ตามสถานการณ์นะครับตอนนี้แถว แถวบ้านก็ฝนตกหนักนะครับก็ขณะบันทึกคลิปนี้ก็ฝนตกหนักอยู่นะครับก็เลย จะพูดไวนิดนึงไปไวนิดนึงสำหรับ อี พี นี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนถัดไปนะครับในส่วนถัดไป เราก็มาดูในส่วนของสแกนหุ้นเนาะ ส่วนของสแกนหุ้นก็ เหมือนเดิมครับก็มาดูการสแกนหุ้นแต่ก่อนอื่นเราก็มาดูกราฟเซตนิดนึง วันนี้นะครับกราฟเซตปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหกจุดสี่สาม นะครับก็ปิดโดด จากวันก่อนหน้านะครับพูดง่ายๆคือว่าแท่งแท่งกราฟวันนี้โดด โดดเปิดโดดขึ้นมาจากแท่งวันก่อนหน้านะครับแล้วก็ปิด เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย เรียบร้อยแล้วถือว่า สวยนะครับถือว่าสวยถือว่า วันนี้เป็นวันที่ตลาด ยืนได้สวยนะครับปิดได้ดีนะ เพราะว่าถ้าเราตีเส้น แนว downtrend ตรงช่วงสั้นนี้ดูก็จะเห็นว่าเขา นะครับเขาก็ยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ไปแล้วนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็ยืนเหนือเส้น downtrend ที่ตีตรงนี้ได้แล้วนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ ยังไงก็มาลุ้นตรง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อนะครับวันต่อไปนะครับ วันต่อไปมาลุ้นมาลุ้น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อ นะครับ ถ้าแถวบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ผ่านนะครับ ก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คงจะไปต่อได้นะครับ สำหรับกราฟเซ็ตเนาะ แต่ถ้าพรุ่งนี้ ติดแถว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หรือว่ายืน หนึ่งพันห้าร้อย ยืน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ไม่ได้นะครับแล้วก็ มีการถอยลงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงก็อาจจะมีการย่อกลับลงมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอน วันถัดไปเนาะ อ่ะเรามาสแกนหุ้นกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ มาสแกนหุ้นกันนะครับสูตรแรกนะครับหุ้นเด็ดต้นทางเนาะ หุ้นเด็ดต้นทางก็สแกนติดตัวซาบีน่าตัวเดียวนะครับ สำหรับ อี พี หกสิบแปด อี พี นี้ ติดซาบีน่าตัวเดียวอ่ะมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรหุ้นเด็ดขาขึ้นนะครับสแกนดู ก็ติดอยู่หกตัวนะครับมี บี เอส บี เอ็ม ไอ ชิ แล้วก็ เค อาร์ Singer นะครับ Singer นะครับหุ้น Singer แล้วก็ เอส พี วี ไอ นะครับ แล้วก็ เอส ที ซี นะครับก็ หกตัวใครสนใจตัวไหนก็ลองเอาไปทำการบ้านต่อดูเนาะตามเคย เผื่อจะ เจอ รูปแบบกราฟที่ถูกใจหรือว่าวิเคราะห์แล้วเข้าตานะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะหกตัวนี้ เอาไปทำการบ้านดูนะครับถ้าใครสนใจในหุ้นสูตรเด็ดขาขึ้นเนาะ ครับก็คลิปนี้ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ เช่นเคยนะครับฝาก กดติดตามช่องกดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปจาก อี พี ไหนไม่ว่าจะเป็น ตัวไลฟ์นะครับวัน ที่ผ่านมานะครับหรือว่าวันเสาร์ก่อนๆหน้าเนาะก็ ใครที่ดูหลายๆคลิปหรือว่าดูครบทุกคลิปจากช่องนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าเนาะวันต่อไปนะครับยังไงวันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ